เห็นลูกพูดคำนั้นแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยน้ำตาจะไหล จ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ให้ได้นะคะแบบ
พักเรื่องราวดราม่ามาต่อกันที่เรื่องน่ารักน่ารักของบ้านนี้กันนะคะสำหรับสาวขนมศศิกานต์ค่ะ ที่มักจะออกมาไลฟ์ขายของแล้วก็พูดคุยกับบรรดาแฟนคลับอยู่เสมอเลย งานนี้ล่าสุดค่ะก็มีการเปิดใจถึงลูกสาวคนโตอย่างน้องตั้งใจ ที่ถ้าใครได้ติดตามน้องนะคะ ก็จะได้เห็นเลยว่าน้องตั้งใจนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักอารมณ์ดี พัฒนาการก็ดีค่ะ ช่างพูดช่างจาเป็นที่หนึ่งเลย จนก็เป็นที่รักของทั้งคนในบ้านนะคะ แล้วก็เหล่าพี่ๆแฟนคลับค่ะ เอ็นดูกันสุดๆ โดยขนมเองนะคะ ก็ได้เล่าโมเมนต์ที่น้องตั้งใจ ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Love Potion ของพี่ซุงกับพี่ซ้อการ์ดมากๆเลยนะคะ ถึงขั้นพูดผ่านคลิปเลยว่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะคะ แล้วน้องก็อยากจะเจอกับพี่ๆทั้งสองคนเอามากๆค่ะทำเอามี๊หนมนะคะ เห็นคลิปแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้จริงๆ แล้วก็บอกเลยว่าภูมิใจในตัวลูกสาวหนักมากค่ะ แถมยังฝากคลิปนี้ไปถึงซุงกับซ้อการ์ด ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าจะจ้างใจใจเป็นพรีเซนเตอร์ งานนี้ทางด้านของชาวเน็ตและบรรดาแฟนๆนะคะ ก็ช่วยกันใหญ่เลย แท็กไปยัง account นะคะของซุงกับซ้อการ์ด เดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามดูกันเลยนะคะว่าน้องตั้งใจเนี่ยจะได้มีโอกาสไปเป็นพรีเซนเตอร์ของ Love Potion แบบที่ตั้งใจเอาไว้ไหม
ทุกคนหนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังหนูภูมิใจในตัวตั้งใจมากเลยอะ พูดแล้วก็จะร้องไห้คลิปที่มันพูดรีวิวชุดชิโนบุอะ ได้ดูยัง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดู
โอ้ยแบบ
ทำไมอ่ะ
มันน่ารักมากเลยที่ที่พูดไอคลิป
อันนี้ปากกาอยู่
ยังอยู่ไอคลิปน้ำเลิฟโพชั่นอะ
อ่า
ที่พูดว่าจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะคะโหแบบ
น้องเขาโตแล้วโตเป็นสาวแล้ว
แบบคือก่อนที่ก่อนที่มันจะไวรัลก่อนที่แบบที่ตอนแรกหนูกด repost คลิปนี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วแบบว่า เห็นลูกพูดคำนั้นแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยน้ำตาจะไหล จ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ให้ได้นะคะแบบ
รออยู่นะครับน้องซุง
<laughs>
รออยู่นะครับไม่ได้กดดันเลยแต่ว่า ไม่ได้กดดันเลยแต่ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
ขอจากใจคนเป็นแม่เลยนะ น้องชอบมาก คือน้องอ่ะ อยากได้ลิปเลิฟโพชั่นมาพูดกับหนูมาพูดกับพี่บุ๊กว่าช่วยซื้อช่วยซื้อลิปกับน้ำหอมเลิฟโพชั่นให้หน่อยได้ไหม คือลูกเราชอบมาก ชอบเขามาก พูดวันละพันรอบว่าแบบอ่ะมีพี่บุ๊ก ช่วยซื้อลิปกับน้ำหอมเลิฟโพชั่นให้หน่อยได้ไหมจนพี่บุ๊กไปเลื่อนอ่ะ ไปเลื่อนดูในไลฟ์แบบว่าซื้อที่ไหนแต่ตอนเหมือนตอนนั้นของหมดแล้วมันซื้อไม่ได้อ่ะ แล้วก็บอกกับเบนกับอาเทอาตุกตาให้พาไปซีเจ เกือบทุกวันเพราะอยากไปซื้อน้ำเลิฟโพชั่นใดๆก็แล้วแต่ขอให้น้องไปเจอก็พอน้องชอบมากจริง ๆ นะคะ น้องชอบมาก เสียงมีน่ารักโอ้ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับกล่องเสียงนิดนึงนะคะ